วันนี้ครับผมค่อนข้างชื่นชอบบอลสไตล์ประเภทสเปนนะครับซึ่งเกมเนชั่นลีกทีมชาติเนี่ยในกรุ๊ปดีสเปนเจอกับเดนมาร์กคู่เนี่ยผมว่ามันแหมดูสเปนแล้วมันสวยครับเพราะว่าสเปนเองมีจุดเด่นในเรื่องเกมรุกที่หลากหลายนะครับตัวผู้เล่นเองก็แหมค่อนข้างที่จะเข้าขากันเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นแชมป์ยูโรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมว่ามันมีเขาเรียกว่ามันมีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างหลากหลายครับนะนักเตะสเปนเองส่วนเดนมาร์กเนี่ยโอเคครับนักเตะเราก็เห็นนักเตะหลายๆคนที่เล่นในสโมสรใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอีเล็กเซนหรือฮอยลูนยันที่เล่นในสโมสรใหญ่ๆนะครับเราจะเห็นได้แต่ว่าเดนมาร์กเนี่ยถ้าเวลาเจอกับสเปนทีไรเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันชัดเจนครับบอลสเปนมันเร็วกว่าครับนะซึ่งเดนมาร์กโอเคว่า2เกมที่ผ่านมายังไม่เสียประตูเลยก็จริงอะครับแต่ว่าเป็นการเจอกับเซอร์เบียสวิสมันยังไม่ใช่เป็นบอลที่มีเกมรุกดุดันเท่าสเปนครับนะสเปนเนี่ยคือเป็นบอลที่เกมรุกดุดันอยู่แล้วแล้วก็เป็นบอลที่เข้าทำตลอดไม่มีการผ่อนเกมนะครับคือเร่งเครื่องอย่างเดียวนะครับเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ถ้าดูจากเงื่อนไขค่อนข้างสวยครับแล้วผมมองว่าวันนี้สเปนหวังผลถึง3แต้มเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าวันนี้เก็บ3แต้มเขาจะขึ้นไปเป็นอันดับ1เดนมาร์กก็จะอยู่อันดับที่2นะครับอันดับ3ก็ต้องมาดูผลคู่ของเซอร์เบียกับสวิตครับเพราะว่าตอนนี้เซอร์เบียเป็นอันดับ3อยู่มีแต้ม1กับ2เกมสวิตเนี่ย2เกมยังมีแต้มนะครับซึ่งต้องไปวัดผลกันนะครับแต่ว่าผมมองว่าวันนี้ยังไงสเปนนะครับเขามองถึง3แต้มแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะเดนมาร์กมากกว่า1ประตูขึ้นไปด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าสเปนค่อนข้างสวยมากๆครับ